รักนะโช
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานรักนะโชนะครับนำทุกท่านมาที่วัด วังบรเพชร เอ ไม่คุ้นเลยเนาะชื่อนี้ แต่ถ้า เราพูดคำว่า วัด กกมะพร้าวสูงนะครับ โอ้โห ทุกท่านอ๋อแน่นอน เพราะ มี ข่าวว่ามีผีวิ่งไล่ตามรถ ทีมงานของเราวันนี้มาทำบุญแล้วก็มาเที่ยวแล้วครับสนทนากับ เจ้าอาวาสวัดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ วันนี้เรามากันที่วัดอะไรครับเนี่ย
กบพระสูงครับ
โอ้โหกำลังดังเลยใช่ไหมวัดนี้
ครับ อาจารย์มะยมครับ เป็น เจ้าวาดครับ
โอ้มาเที่ยวหา พระอาจารย์นะครับ วันนี้ได้คุยกันแน่นอนว่ากลางคืนตัวเนี้ยน่ากลัวหรือเปล่า พระอาจารย์บอกว่าต้องลองมาพิสูจน์เอง วันนี้เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่โชว์มาถวายด้วยนะครับ
นี้ก่อนแล้วถึงมาทำ เอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้หลวงปู่ก่อนเดี๋ยวขอ ทำบุญตรงนี้เขาก่อนเอาของมาถวาย
อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้หลวงปู่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงมาคุยกัน
ที่วัดกกมะพร้าวสูงนะครับ ทีมงานโชชิมจินะครับ มา เยี่ยมเยือนนะครับ ก็จะมาตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าบรรยากาศนะครับ หลวงพ่อบอก อื้อหือบรรยากาศมันจะไหวหรือโยม บิ๊กตุ๋ยไหวไหมครับ ถ้ามาสักห้าทุ่มไหวไหมครับ
เออต้องมาสักประมาณสักเที่ยงบ่ายโมงไอ้เที่ยงคืนตีหนึ่งนี่นะ
ถ้าเรามีทีมงานมาคงคงจะไม่เป็นไร
มันมันจริงว่าอาจารย์
มันก็ของพวกนี้มันมันมันขึ้นอยู่กับอยู่ที่ตัวเองนะ
นั่นนา
ของพวกนี้เราต้อง วิจารณญาณ เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกัน
ครับ
โอเคครับ
แต่ผมไม่คุยนะเที่ยงคืน ผมไม่หา
จากคุณแซวอาจารย์กูเหรอ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปไหว้หลวงปู่กันครับ อ่าพี่ตุ๊กเคยมาที่วัดนี้ไหมครับเนี่ย
เคยครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
โอ้เคยมาสร้างครับมารื้อมาสร้างปลูก ที่วัดกกพร้าวสูงครับ
ศาลาการประเรียนเหรอครับ
ครับครับหลังใหญ่เลย
อืม เยี่ยมเลยครับ แล้วคืนนี้มาไหมครับเนี่ย
อ๋อ เลือดจะทุกที่เลยครับ
นี่เขาก็มาทำมาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อมาถวายเทียนค่ะ
อ๋อ ถูกหวยไหมครับงวดที่แล้ว
ไม่ค่ะ
อืมเขาอั้นกันบานเลยนะครับ
ค่ะ
จริงๆจะแสงสว่าง
นี่ครับทีมงานวันนี้ก็มาไหว้หลวงปู่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ถวายข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ ข้าวกล้องสามสีนะครับ
หลวงปู่ผมมา เชิญครับเชิญครับท่านครับเชิญครับ
วันนี้ทีมงานเราก็มีสมาชิกเหมือนเดิมนะครับก็คือบิ๊กตุ๋ยสีชมพูนะครับ แล้วก็พี่มาโนดนะครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดของเรานะครับ ขึ้นมากราบหลวงปู่นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล
ปู่ลูกขอนับไม่ตายอย่างครับปู่
ทีมงานนี้มีแต่รอยยิ้ม อยากเรียนถามเรื่องของวิญญาณสัมภเวสีครับมีสาเหตุมาจากอะไรครับ
อ๋อเจริญพร เรื่องนี้จะต้อง เอ่อโยมจะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ เพราะว่ามันความเชื่อของบุคคล สัมภเวสีเนี่ยก็คือแบบวิญญาณที่ร่อนเร่นั่นแหละ แต่แล้วเขาเลี้ยงกันมาใช่ไหมเลี้ยงส่วนมากบ้านนอกบ้านนอกเราอะตอนเนี้ยที่กลัวคือผีปอบใช่ไหมล่ะแล้วก็มีผีมอนมั่งผีโลงมั่งอะไรเงี้ย รุ่นพ่อรุ่นแม่ รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยไปกันหมดแล้วก็ ลูกให้ลูกหลานสืบทอด ลูกหลานทำไม่เป็นอะไรเงี้ยถึงปล่อยให้เล่ร่อน จนกลายมา มามาหลอกมาหลอนคน บางคนก็บางทีก็ไปแปลงร่างเป็นเป็นสุนัขใหญ่ๆนะมาให้ผู้คนเห็น นะหลายๆอย่าง แล้วนะก็คงจะมาขอส่วนบุญนะหรือตามจุดประสงค์ของเขานะ
กรณีที่เราเจอแล้วอ่ะวันรุ่งขึ้นหรือช่วงเช้าเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรครับ
ถ้าหากว่าเราเจอแล้วนะ ส่วนมาก เราจะต้องไปทำบุญถวายสังฆทานนะ ตามวัดต่างๆ หรือ นะบางคนก็ครูบาอาจารย์บอกว่าให้ทำ ข้าวใส่กระทงอะไรเงี้ย ขนมอย่างนิดอย่างหน่อยใส่กระทงกระทงเอาไปวางไว้ตามทางสามแพร่งมั่งตามหนทางอะไรเงี้ยเป็นทางทางแพร่งคือทางผีผ่านนั่นแหละที่เขาพูดพูดกันนะนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวทางเรามีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นข้าวกล้องเพื่อสุขภาพแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวกขสี่สามสำหรับผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลนะครับในเลือดเพื่อสุขภาพให้พระอาจารย์ด้วยนะครับจากทีมงานของโชชิโมจินะครับ
เดี๋ยวเข้ามาถ่ายรูปเลยป่ะ
ครับได้ครับได้ครับ บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่ ตอนกลางคืนมีคนพบเห็น ผู้หญิงนั่งอยู่บริเวณหัวสะพานแล้วก็กวักมือนะครับ เป็นหัวสะพานติดอยู่กับ ตรงวัด พอดีนะครับ จะมีถนนแคบๆขั้นอยู่นะครับระหว่างสะพานกับบริเวณกำแพงวัดซึ่งมีโกฏกระดูก เรียงอยู่เป็นแถวนะครับ บริเวณนี้ถ้าเป็นเวลากลางวันเนี่ยก็จะดูเป็นเหตุการณ์ปกติแต่สักห้าทุ่มไปแล้วเนี่ย เจ้าอาวาสจะบอกว่าไม่มีใครผ่านมาเลยนะครับ บรรยากาศเป็นไงบ้างครับทีมงาน
อ๋อพอได้ครับ
พอได้นี่คือ
เย็น
เย็น
สบาย
กลางคืนมานั่งเล่นได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้แล้วแล้วโชว์อะไรครับเนี่ย
อ๋อ ผมโจผ้าแดงครับ
ครับรบกวนไปโชว์ตรงกลางสะพานเลยครับเชิญเลยครับทีมงาน ครับผม เดี๋ยวทางเราจะให้กำลังใจนะครับว่าโอเคไปโบกรถนะครับ ถ้ามีคนจอดนะครับ รับก็ขอความอนุเคราะห์รับไปเลยนะครับ คือทางเราไม่ไม่ต้องการเอา
ใช่
ขึ้นรถกลับแล้วนะครับ <laughs> ทางทีมงานต้องการตัวกลับไหมครับ
แม่ต้องการ
โอเคครับขยับหน่อยครับ
เพราะว่า
โอเคเยี่ยมเลยครับอาชูเลยครับโบกเลยครับ อ่ารักนะโชว์หน่อยครับ
รักนะโชคเก่งยิงออกมา
อุ้ย
กูไม่กลัว
ติดต่อเขาโดยตรงเลยนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับทีมงานนะ
ไม่รู้ มันพูดเองผมไม่ได้พูด โอ้
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะครับ
ออกมาเลยกูไม่กลัวโอ้
กูไม่กลัวโถ่
ประเทศ อืม
พระเจ้าจอร์จ
กูสิหลวงพ่อแก้วจามยมโถ่
เอาเชิญครับเชิญครับ
ติดต่อ
ติดต่อเลยครับ ศูนย์เก้าสามสอง
ติดต่อคุณโดยตรง
เก้าแปดศูนย์ครับ
ให้เขาโทรหาเหรอ
เอ่อให้โทรหาผมครับอย่า
อ่ะ
บ้า
อย่าที่โทรหาเลยนะครับ รักนะโช
เยี่ยม
คือมันต้องอย่างนี้รักนะโชว์อย่างเงี้ยคาราบาว นิ้วไหนงอ นิ้วไหนนั้น เออ อ่ะ เดี๋ยวใครจะเป็นคนปิดเบรกครับ
อ่าให้ให้เสียเขาด้วย
ดัดนิ้วครับ
เสื้อโอเค
อ้าวพี่กลัวเหรอครับพี่เอาพระมาขนาดนี้
โอ้โห
พี่เป็นอะไรของพี่นี่
อ๋อนี่หมอปลาเหรอ
กู
อ๋อ
กูนี่อยู่คู่เขาตลอดไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะป้าเขามี
พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่าอย่าอยู่ในความประมาทครับ
อ่ะ ปิดเบรกนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ อ่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากครับรักนะโช
เย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับก็สวัสดี้อ่ะเดี๋ยวอย่างเงี้ยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เอาแค่ทีละคำแล้วผมไปตัดเอาหนึ่งสองสามขอบคุณมากครับอย่างเดียวก่อนหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณนะคร บั
บ
ไม่พี่ไม่ไหวอ่ะ
วายก็กลัวดิ
คนไทยวะเนี่ยไอ้สัส
เอาใหม่
ไอ้มันไอ้มันญี่ปุ่นไอ้นี่มันคนไทย
เอาใหม่
เออ
หนึ่งสองสาม action
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ขัอบคุณมากครับ
บ
เอาใหม่
โอ้โห
พี่จะเอาเบื้องหลังไปเขาดูอ่ะ หนึ่งสองสาม action
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ไอ้บ้านี่มันญี่ปุ่น
อ่า ต่อไปหนึ่งสองสามแล้วรักนะโชว์ action
รักนะโช
โอเค
รักนะโช
ทีเดียว เอาไหมพี่ไม่ตรงเลยพี่งอเป็นคนสันนิบาตเลยอะ
ไอ้เหี้ยเขาอีก
เออ
อะไรเหรอ
ต้องชุบเดี๋ยวต้องไปชุบน้ำข้าว
เออ
เอาละ
ไม่ได้เอา
เออ
ไอ้เหี้ย
คาราบาว
ของเข้าแล้ว
เอาไหม
ผมว่าของมันเข้าแล้วเนี่ย
เออ
เร็วๆอ่ะเอา หนึ่งสองสาม
บางกล้อง
รักนะโช
ร้อยโชว์
เอาใหม่หนึ่งสองสาม action
ร้อยกระโชว์
เอาใหม่ดีๆ โอ้โห
โอ้
เอานะ
จะได้ไปหนึ่งสองสาม action
รักนะโช
รักนะชู
เอ้ย
พอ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 กูไม่เอาแล้ว
รักนะโช